มาครับทุกคนวันนี้ก็ มาเยี่ยมมาเยือนแปลงไร่โชคเย็นจิตกันอีกแล้วนะ เที่ยวแรกของปีหกแปดนะครับ กับฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์นะติดคีบคีบอ้อยขึ้นสิบล้อพ่วงนะแปลงนี้ เป็น อ้อยเผานะครับมือคีเยอร์นี่ก็ มือคีบ สองแปลงเลยนะสองเจ้าเลย ไร่โชคเย็นจิตกับไร่บุญสนองนะปีนี้โหควบสองตำแหน่งเลยนะปีนี้ นะสิบล้อพ่วงเสียตองนะครับ ไร่โชคเย็นจิตนะครับ ก็เป็นเที่ยวแรกของฤดูกาลหกแปดนะ สำหรับไร่โชคเย็นจิต มาดูบรรยากาศนะ ช่วงนี้หลายๆแปลงก็ ตัดอ้อยนะแล้วก็คีบอ้อย ส่งโรงงานน้ำตาลนะ เป็นต้นฤดูกาลหกแปดนะเปิด ฤดูกาลใหม่ๆเลย ตรงนี้ก็เริ่มคึกคักกัน แปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะที่ พ่อใหญ่ เยอะนะ ตรงนี้ก็ เห็นว่า ผลักดันออกไปก็เยอะพอสมควรแล้วนะ กำลังจอดเทียบนะ เดี๋ยวนี้ก็วิ่ง อ้อยเผานะวิ่งอ้อยสดมาหลายเที่ยวนะก่อนที่ จะหยุดปีใหม่นะ ประมาณสักหกเจ็ดเที่ยวนะเป็นอ้อยสด หลังปีใหม่มานี่วิ่งอ้อยเผานะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พาทุกคนนะครับมาดูบรรยากาศการคีบอ้อย แปลงไร่โชคเย็นจิตนะกับ ลูกพี่เยอร์ฟอร์ดโอหนึ่งศูนย์นะติดคีบ แล้วก็เสียตองด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ